ส่งมาใหม่ได้ไหม <laughs> เสื้อสีม่วงมีดำไหมคะ เสื้อสีม่วงมีดำไหมคะ ถ้าเห็นเป็นเงาก็คือดำค่ะทุกคน ผู้ใดถามมาเนี่ย <laughs> โองลงอ่างลางพี่น้อง แปลว่าลักษณะมันกำลังลอย ลอย องค์ลงอ่างลาง พี่ต่ายคะ หนูง่วงแล้ว เอา ง่วงก็ไปนอนแม่ เออ อาบน้ำนอนอีหล่า ให้ว่าจังได๋หนนา ปะยาง 24 ชั่วโมง แต่ทำแค่ 5 นาที เอา ก็ว่าไปละ อันสิอยู่ให้เขาปะ 24 ชั่วโมงก็แล้วแต่ คันมีเวลาอยู่โดนก็บ่เป็นหยัง ก็อยู่ได้ อุ๊ย มีคำว่าแพ้แว่ด้วยเด้อ แพ้แว่ แพ้แว่ เอ้ย จ้า แพ้แว่แปลว่าอีหยัง เฮ็ดหน้าแพ้แว่อยู่แหม คนอีสานเท่านั้นเข้าใจค่ะ เออ อธิบายเป็นภาคกลางนี่ก็สิเข้าใจกันบ่เนี่ย